ขุนนางในราชสำนักเกาหลี จอง มง-จู จอง มง-จู เกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม 1338 เป็นที่รู้จักกันในนามปากกาของ โพอึน เป็นขุนนาง-นักวิชาการ และนักการทูต ชาวเกาหลี ที่มีชื่อเสียงในสมัยโครยอตอนปลาย จอง มง-จู เป็นผู้ภักดีต่อราชวงศ์โครยอ และท้ายที่สุดก็ถูก อี พัง-ว็อน ประหารชีวิตในขณะที่อีพยายามกำจัดฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง